โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรามาเรียนรู้แนวคิดจิตวิทยา ในหัวข้อเรื่อง Low-Ball ค่ะ เป็นเทคนิคที่ทำให้คนเราตอบตกลงอย่างต่อเนื่องนะคะ หลายคนอาจจะเคยรู้จักเทคนิคที่ช่วยในการตอบตกลงมาบ้างแล้ว เช่น Door in the face Foot in the door สองเทคนิคนี้แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ Door in the face จะเริ่มต้นจากการร้องขออะไรที่มันยากก่อน แล้วค่อยขออะไรที่ง่ายๆ เพื่อให้คนตอบตกลงง่ายขึ้นค่ะ ส่วนเทคนิคที่เรียกว่า Foot in the door เริ่มต้นจากคำขอในเรื่องเล็กๆ แล้วค่อยๆขอในเรื่องที่ใหญ่ขึ้น จนอีกฝ่ายยากที่จะปฏิเสธได้ ก็เป็นเทคนิคของการตอบตกลงเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้มาดูอีกเทคนิคหนึ่ง ที่ชื่อว่า Low-Ball ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้คนฟังนั้นตอบตกลงต่อเนื่องโดยปริยาย แม้จะเป็นข้อเสนอที่ไม่ได้ดีที่สุดก็ตาม เทคนิค Low-Ball เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เทคนิคนี้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในปี 1970 นะคะ โดยคุณโรเบิร์ต ชาลดินี ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาและเพื่อนร่วมงานของเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณโรเบิร์ต ชาลดินีก็เป็นคนเดียวกับที่ได้ศึกษาเทคนิคที่ชื่อว่า Door in the Face ค่ะ คุณโรเบิร์ต ชาลดินีได้ค้นพบเทคนิค Low-Ball ในตอนที่เขาเคยทำงานเป็นเซลล์ขายรถนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ได้นำเอาทฤษฎีของเขามาทดสอบกับเด็กนักเรียน วิธีที่เขาทำก็คือ เขาพยายามเชิญชวนนักเรียนให้มาเข้าร่วมโครงการอาสา โดยแบ่งคนออกเป็น2กลุ่ม ที่รับรู้ข้อมูลของโครงการอาสานี้ต่างกัน กลุ่มที่1จะถูกถามว่าจะเข้าร่วมโครงการอาสาที่เริ่มต้นทำกิจกรรมเวลา 7 โมงเช้าหรือไม่ กลุ่มที่2จะถูกถามว่า จะเข้าร่วมโครงการอาสาหรือไม่ และเมื่อตอบตกลงถึงจะรู้ว่าเวลาที่ต้องเข้าร่วมโครงการอาสานี้คือ 7 โมงเช้านะคะ ผลสรุปก็คือว่าคุณโรเบิร์ตชาลดินีได้รับความร่วมมือจากนักเรียนกลุ่มที่ 2 มากกว่ากลุ่มแรกค่ะ สังเกตไหมคะว่าเทคนิค Low-Ball กำลังสะท้อนให้เราเห็นภาพได้ว่า เมื่อคู่สนทนาของเรา ตอบรับข้อเสนอในครั้งแรกไปแล้ว ก็มีแนวโน้มว่าจะปฏิบัติตามข้อเสนอถัดไป แม้จะเป็นข้อเสนอที่ไม่ถูกใจเท่าไหร่นัก แต่พวกเขาก็ยังยินดีที่จะปฏิบัติตามหรือตอบตกลงอยู่ดีค่ะ แล้วเทคนิค Low-Ball ถูกนำมาประยุกต์ใช้จริงๆอย่างไร เทคนิคนี้มักจะพบได้ทั่วไปนะคะ ตัวอย่างเช่น การขายสินค้าตามศูนย์การค้าต่างๆ ผู้ขายก็มักจะเสนอขายสินค้าหรือบริการ ที่เขาเชื่อว่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ เช่นการลดน้ำหนัก การยกกระชับผิวหน้า การแต่งหน้า เพื่อดึงดูดลูกค้าเป็นอย่างมากในที่แรกค่ะ ทำให้ลูกค้าตอบตกลงรับข้อเสนอได้ไม่ยากเลยนะคะ หลังจากนั้นผู้ขายอาจทำทีเหมือนกำลังดำเนินการปิดการขาย และภายหลังกลับมาบอกว่ายังมีอีกข้อเสนอที่มีประสิทธิภาพมากกว่า เห็นผลเร็วกว่า แต่อาจจะมีราคาที่ปรับสูงขึ้นอีกนิดนึง และยังแนะนำว่าหากตัดสินใจที่มีความคุ้มค่าแล้ว ข้อเสนอนี้ถือเป็นข้อเสนอที่ดีมากๆ ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้ลูกค้าหลายๆคนยอมตอบตกลง แม้ต้องจ่ายเงินที่สูงขึ้นก็ตาม แล้วทำไมคนเราจึงยังตอบตกลง แม้ว่าข้อเสนอจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม คำตอบของเรื่องนี้ก็คือความรู้สึกนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่า เมื่อเขาตอบตกลงไปแล้ว แม้ว่าเงื่อนไขจะเปลี่ยนไป แต่เพราะยังอยู่ในเป้าหมายเดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ เพียงแต่จะมีรายละเอียดที่อาจจะขัดใจเราเพิ่มขึ้นมานิดนึง หากเราเปลี่ยนใจตอบปฏิเสธ ก็อาจจะกลายเป็นการเสียหน้า ดูเป็นคนโลเล ไม่น่าเชื่อถือ และรู้หรือไม่ว่า เรื่องนี้หากเรากลับไปทบทวนดูดีๆ เราก็สามารถเจอเทคนิค Low-Ball นี้ได้ในที่ทำงานเช่นกันค่ะ เพราะหลายครั้งนะคะ ที่เรารับงานมาอยู่ในความรับผิดชอบของตนเอง เราก็คงมองแล้วว่าเป็นงานที่เราทำได้ เราจึงตอบตกลงใช่ไหมคะ แต่จำนวนงานไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อเรารับงานนั้นมาแล้ว กลับกลายเป็นงานยาวต่อเนื่อง หรือมีขอบเขตงานที่เราไม่เคยรู้มาก่อนตั้งแต่แรก และผลที่ตามมาจากนั้นก็คือ งานเกี่ยวเนื่องเหล่านี้ก็จะกลายเป็นงานความชอบของเราไปโดยปริยาย ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง กระซิบบอกกันบ้างนะคะ เมื่อตัดสินใจรับงานนั้นแล้ว กลับมีงานที่พ่วงท้าย หรือมีความรับผิดชอบที่เกี่ยวเนื่อง เพิ่มขึ้นมา กลายเป็นความรับผิดชอบของเราซะอย่างนั้น นั่นก็คือทฤษฎีของ Low-Ball นะคะ หวังว่าสิ่งที่นำมาฝากในวันนี้จะทำให้เราเห็นเทคนิค ของปรัชญาจิตวิทยาในเรื่องของการตอบตกลงแบบปฏิเสธไม่ได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในสดถัดไป สวัสดีค่ะ